สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี หนังกลางแปลงทุกๆท่านนะครับ วันนี้ต๋องซาวด์ภาพยนตร์นะครับ จะ ทำการฉายล้อมผ้านะครับ วันนี้ตอนนี้กำลังเตรียมรถ นะครับกำลังขึ้นป้ายประชาสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำการ ฉายล้อมผ้ากันนะครับ เรื่องสัปเหร่อนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวนะครับไป ฉายหนังล้อมผ้านะครับกำลังจะออกเดินทาง นะครับ วันนี้เราจะจะฉายเรื่องสัปเหร่อนะครับ เดี๋ยวไปดู การล้อมผ้านะครับ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้แดดร้อนมากเลยนะครับ เราก็ กำลังเตรียมรถในการออกไปนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเจ้าของ อ จอหนังต๋องซาวด์ภาพยนตร์นะครับ เป็นอาเจ๊นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้เรากำลัง เรากำลังจะ ออกเดินทางนะครับ วันนี้ กำลังจะเตรียมกำลังจะออกทางนะครับ ตอนนี้ก็ มาทำการลงเจาะหนังล้อมผ้านะครับตอนนี้ ตอนนี้มาถึงวัดแล้วนะครับก็กำลัง ล้อมผ้าอยู่นะครับ นะครับมาดูบรรยากาศ พาไปดูบรรยากาศล้อมผ้านะครับ ที่วัด ตอนนี้กำลัง ขึ้นผ้าล้อมอยู่ ข้างในนะครับ วันนี้แดดร้อนมากเลยครับบรรยากาศแดดมาก ทั้งแดดทั้งลมนะครับตรงนี้ ตอนนี้กำลังขึ้นโครงครับ นี้ใกล้จะเสร็จแล้ว บรรยากาศเก่าๆหนังล้อมผ้าเก่าๆกลับมาอีกครั้งนะครับคืนนี้แฟนๆภาพยนตร์ ต๋องซาวด์ภาพยนตร์นะครับอย่าลืม เข้ามารับชมกันเยอะๆนะครับ <laughs>